สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเวฟทีวีนะครับ อย่าแบนผมนะครับ แต่ว่าเออคลิปมือแบแคทการนะครับ แต่ที่จริงผมชื่อ เอฟทีวีนะฮะ ได้โปรดอย่าแบนอย่าอะไรนะ แป๊บหนึ่ง เออ ห้ามอย่าหักอย่าหักลิขสิทธิ์ผมเลยนะ ผมไม่ได้ก๊อปนะฮะคือว่า เอฟทีวีคนนั้นนะก็คือผมนี่แหละ เออแต่เครื่องนั้นนะมันพังก็เลยมาทำเครื่องใหม่ โอเคไม่ว่ากันนะ เออจริงด้วยนี่ครับตัวจริงเป็นอย่างนี้นะ นี่ ไป เบสบอลครับวันนี้เป็นคลิปพิเศษ
โดยฝรั่งต่างชาตินะครับที่มาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการแล้วก็ ฝ่ายต่างๆนะครับ
อ้าวเว้ยเข้าไม่ได้เป็นไร
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย หนึ่งหลักสูตรหนึ่งปีถึงได้มาประกอบอาชีพการเลี้ยงโคนมตรงนี้สถานที่ตรงนี้ ก็ภูมิใจ ไม่เคยคิดไปอย่างอื่นเลยแล้วก็จาก
อืม
ไม่มีอะไรเลยมากระเป๋าใบเดียว เราก็มาเริ่มต้นชีวิตตรงนี้ในการเลี้ยงโคนม
S G
และเราจะโคนมครับ
S G จุด N E T เซฟ มาต่อเลยนะ นี่มินิเกมเบสบอลเราจะเล่นกันเลยนะป่ะ ทำไมมันเข้าไม่ได้ ขอตัดจนมันจะเข้าได้นะ อ่าก็มาแล้วนะ โอเคมาแวว มินิเกมเบสบอล ก็ใครอยากให้ผมเล่นมินิเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะ โอเคพอดีเลย เดี๋ยวเราไปเข้านี้รอเลยดีกว่า เราจะรอจนกว่าเข้ามินิเกม เฮ้ย นั่นบินเข้ามาได้วะ จะมาแล้ว อ้าวเต็มแล้ว โอ้ไม่เป็นไรรอนี้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกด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 โอ้โหเต็มอะ งั้นผมขอกอไปเลยนะ เอาละครับทุกคนเราจะได้เล่นเลยนี่ครับ แค่ยืนรอเฉย คนมันก็ โอ้โห ทำไมต้องโดนเด้งด้วย พอละเราเข้านี่เลย นี่ครับเข้านี้ไปเลย เฮ้ยมาแล้วครับกดเลย โอเคได้แล้วครับ ผมได้อยู่สีแดงนะ ในอยู่สีแดงเว้ย ให้เพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราสายบู๊ เอ้ยนายไม่ต้องกลัวเราสายบู๊ รับรองแล้วมาเซ็นเราสายบู๊ มาครับสายบู๊อย่างเราต้องเก็บเลยเก็บก่อนนะ ผมชอบแบบลุยเดี่ยวคนเดียวอะ แบบต่อตรงนี้ไปถามคนอื่นอะเออ มาเก็บบ้างดิ เอ้ย โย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 
คุณผู้ชมคะจากนมถุงที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีนะคะมีการพัฒนามาสู่นมออร์แกนิกที่ปลอดสารเคมีค่ะที่นี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดอาชีพการเลี้ยงโคนมในประเทศไทยให้ก้าวไกลยอดยั่งยืนค่ะและนี่นะคะก็คือเดินหน้าประเทศไทยสำหรับ
มาแลกบล็อกเลย
คุณนพพรพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ได้ห้าสิบหกบล็อกนะ ไป มาอุดเตียงเลยหนักเนี่ย เออเก็บเหล็กไง เออเราไปทำหีบ เออใช่ใช่ใช่เก็บเหล็กเอาไว้ เดี๋ยวตอนนี้เราอุดเตียงแบบนี้ไปก่อน จุ๊บ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อุดไปอย่างนี้ก่อน
สนับสนุนโดยเครื่องซักผ้าซัมซุง Active Duo Wash
นี่กันแบบหนาแน่นมาก แบบใครก็ได้ห้ามเข้าเลย
ชมดอกไม้แบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ว่าเหมือนหูอ๋องจะแข่งไม่ได้อีกแล้วแต่ที่การจริงๆปีนี้
เฮ้ยโอ้โห
เป็นฝ่ายชนะจนได้ ไม่จริง มาดูตามคะแนนคือเสมอกันชัดๆในเมื่อเสมอ และเชิญต้าถังส่งผู้กล้ามาอีกคนหนึ่งเป็นตัวแทนหูอ๋อง แล้วเราค่อยมาแข่งกันอีกรอบหนึ่ง ได้ข่าวว่าองค์ชายใหญ่ก็เป็นนักวิ่งฝีมือเช่นกันยังไง
มันมาตกลาวาตายไหมมัน
ชาย จะไปฟังเขาห้ามลงแข่งเป็นอันขาด องค์ชาย ความปลอดภัยของรัชทายาทจะถึงความมั่นคงของบ้านเมืองถ้าเป็นอย่างหูอ๋องถูกลูกน้องท่านทำร้ายอย่างไม่ปราณีอาจทำให้ต้าถังและปล่อยย่อต้องเสียน้ำใจ ถ้ายังไง การแข่งในปีนี้ก็ให้ถือว่าเสมอกัน รอถึงงานคราวหน้าค่อยว่ากันใหม่ ตัดสินชี้ชะตา เสมอ
อีกก้อน
ไม่ได้หรอก ทำไมถึงไม่ได้ องค์ชายก็รู้แท้จริงแล้วสี่ต่อสามฝ่ายเราชนะต่างหาก ลูกสุดท้ายที่เข้าไปนั้นหลังจากกรรมการสะบัดธงแล้วถึงได้เข้าไป แปลว่า
มาไปกันเลย ผมจะบอกว่าผมสายเดียวลุยเดียว ผมพูดจริงๆผมสายลุยเดียวฮะ
ดูดอกเจตาถัง การแข่งคราวนี้ถือว่าผิดทั้งสองฝ่าย เป็นที่รู้กันว่าการแข่ง
มาบล็อก
ไม่ว่ายังไงก็ต้องรู้ผลแพ้ชนะ
ผมเป็นสายลุยเดียวจะบอกไว้ให้
ถ้าจะแข่งต่ออีก
มาเราจะไปตกฝั่งอื่นนั่น
ต้องเป็น
ผมบอกเลยผมสายเดียว
แต่หูอ๋องบาดเจ็บเพราะความเลินเล่อของฝ่ายเราจริงฉะนั้นเราควรถอยตัวเปล่าซะ
ไป
ถอยยังไง ช่วยพูดให้ชัดหน่อยสิ ชาวเหนืออย่างเรานะนับถือผู้กล้าและผู้มีปัญญา เมื่อกี้ได้เห็นความองอาจของหูอ๋องแล้ว ตอนนี้ขอเพียงตาถังเป็นคนตอบคำถามเขาได้หนึ่งข้อ
สีเหลืองมาครับวิ่งมานะ
แพ้ ไม่อย่างนั้น ยังไงเราต้องเอาแต่ถังจะประกาศว่าฝ่ายเราเป็นผู้ชนะ
เอ้ยสีน้ำเงินแตกแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ครับฝั่งเหลือง ผมจะไปฝั่งเหลืองฮะ
เชิญถาม ได้ได้นะ ดอกเบญจมาศที่อยู่เบื้องหน้าก็ช่างงาม จึงอยากเชิญผู้มีปัญญาของตาถังเด็ดดอกที่ แต่มีเงื่อนไขว่า ได้ครั้งเดียวและห้าม
เฮ้ยสีเหลืองก็ เหลือแดงกับเขียวแล้วครับจังหวะนี้ งั้นเราเราก็จะสร้างเป็นแบบ
ที่ประหลาด
ฐานทัพเลย
นี้เจ้าคิดยังไงบ้าง เจ้าจอม
เราจะสร้างเป็นฐานทัพเลยครับเอาเป็นฐานหลบภัยพอเวลาเราแพ้
พวกเขาก็ว่าอีกดอกสวยกว่า ก็
สี
เหมือนเป็นทางตันแล้ว
แดงแตก
แค่เด็ดดอกไม้
เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงครับปิดอยู่เลยทีนี้ ปิดอยู่ในนี้เลย ปิดอยู่ในนี้ ต่อขึ้นมือบนนะปุ๊บปุ๊บต่อนี้กระทึบกระทึบ
ใช่แล้ว ก็แค่เด็ดดอกไม้
นี่เลย A D E T สีแดงแตกฮะ อุ้ยตายแน่เลยครับ เหลือสีแดงอยู่คนเดียวตายแน่แน่ มีอยู่ทางเดียว ตายแน่แน่
ดูจากการแต่งตัวเหมือนเป็นชายหญิง สามารถแก้ได้จริงเหรอ
ดูจากการแต่งตัวของท่านเป็นถึงองค์ชายทำไมไม่เข้าใจเหรอว่าคนเราดูที่หน้าตาไม่ได้
ทับ ทำ G
ท่านพูดถูกแล้ว
E T
ก็แค่เด็ดดอกไม้จะเอาอะไร
P O S ทับ G M ไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่าเห็นพี่แทม ทำอย่างนี้นะ ตัดไป ทับ G M หนึ่ง อุ้ยไม่ได้ เอ้ย อ้าว โอ้ อ้าว เอาละครับ ก็เสร็จไปแล้วนะ งั้นผมขอ งั้นก็นี่นะขอ ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ